ครับสวัสดีครับผั
สวัสดีคร บ
มครับผมสยามเดชเวชกุลนะครับรายการทันโลกเกษตรก้าวหน้าวันนี้เรามาอยู่นะครับที่ปลายน้ำละ
ครับปลายน้ำแล้ว
นะครับหลังจากที่เราคุยตั้งแต่ต้นน้ำแล้วท่านนายช่างครับตอนนี้มาถึงปลายน้ำแล้วเป็นอะไรทำยังไงกันบ้างเนี่ย
ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะครับ
<laughs> ครับ
หลังจากที่เราสูบน้ำจาก
ครับ
จากแม่น้ำโขงเข้ามา
ครับ
ตามระบบท่อนะครับ
อ่ามาละมาละ
ระบบท่อเราก็จะมี ท่อส่งน้ำสายหลัก
ครับ
แล้วก็สายซอยจุดที่เรายืนนี้คือจุดส่งน้ำสายซอยที่เราเห็นครับสายซอยครับ
อ่า สายซอย ครับ
สายซอยมีประมาณหกซอยนะครับ
หกซอย
ครับผม
อ๋อ
ท่อจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
มาจากตรงนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ไม่ฮะท่อจะอยู่ใต้ดินครับ
อ๋อ
อยู่ใต้ดิน
อ๋อตรงนี้เหรอ
ครับลึกจากดินลงไปประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
เอ๊ะ อ๋อ
เป็นท่อสายเมนนะครับสายสายใหญ่
ครับ แล้วมันขึ้นมาตรงนี้
ครับแล้วก็ขึ้นขึ้นมาทางท่อสี่ สี่ร้อยมิลเนี่ยครับ
อ๋อสี่ร้อยมิล
ครับ
แล้วทีนี้ทำไมมันต้องมีมีมีสองอันล่ะครับเนี่ย
คือตัวนี้เป็นวาล์วนะครับเป็นวาล์วควบคุมน้ำนะครับ
อ่า ครับ
จุดแรกทางฝั่งนี้เราคุมเวลาเราส่งน้ำนะครับเราต้องแบ่งน้ำกันทั้ง
อ๋อ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
อย่างชาวบ้านมีนาฝั่งนี้ก็ใช้ส่งน้ำอันนี้
ครับ
ถ้าอยู่ฝั่งขวาก็ใช้น้ำทางนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ไปลงบ่อ
นะครับ ครับอย่างตัวนี้นะครับ มันมีอยู่สองวิธีในการส่งน้ำ
ครับ
วิธีแรกคือ direct ตรงเลยเราเปิดเข้านาเลยครับหมุนเลยครับ
นั่นแน่อันนี้เปิดเข้านาเลย
ครับเข้านาเลยครับ
หมุนเลยระบบของกรมชลประทานได้จัดระบบแล้วก็คือตอนนี้ส่งมอบแล้วคนดูแลคือท่านกำนัน
ครับท่านเป็นประธาน
ที่เป็นประธาน
ครับผม
นะประธานก็จะต้องมาควบคุมเรื่องตัวนี้แหละครับ
ครับการส่งน้ำนะครับเราก็จะใช้วาล์ว
ครับ
สองข้างนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ
ครับ
อย่างฝั่งนี้เรายิงตรงเข้าพื้นที่เข้านาเลยเข้าแปลงเกษตรเลย
อืม ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้เราก็จะเป็นสระน้ำเปิดเป็นน้ำสำรองไว้
ครับ ครับ
ถ้าน้ำมันขาดแคลนถึง ไม่ได้อยู่ในวันที่เราสูบน้ำเราก็สามารถจะดึงน้ำในสระ
ครับ
ตัวนี้มาใช้ได้นะครับเป็นเป็นเป็นสต็อกน้ำไว้ในสระครับ
อืม โอ้ เหมือนเหมือนเป็นการสต็อกและพักน้ำไว้
พักน้ำไว้ครับ
ปริมาณน้ำที่ออกมานี่เยอะไหมครับนายช่างครับ
ก็ จากอัตราการสูบสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อต่อนาทีนะครับ
ครับ ครับ
น้ำที่เราส่งขึ้นมาสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อหนึ่งนาทีสามารถส่งน้ำให้กับแปลงเกษตรกรได้
ครับ อืม
สามพัน ไร่ครับ
โอ้โห นะครับและตรงจุดตรงนี้นะครับมันพอจะมีตัวซอยอีกไหมครับ
นั่นแหละครับที่ที่เรามองเห็นนะครับแต่ตัวซอยนะครับ
มีเนาะ นั่นก็ตัวซอยอีก
ซอยอีกครับ
ก็เป็นลักษณะเหมือนกันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับ
ตรงนั้นอีก
นะดูหัวจ่ายน้ำอีกครับ
ครับนั่นก็หมายความว่าในพื้นที่ตรงนี้เราเราสามารถที่จะจ่ายน้ำเนี่ยได้หลายเจ้าเลย
ใช่ครับ
อืม
สามารถที่จะต่อต่อเป็นท่อ พี วี ซี แบบนี้ครับ
ครับ
ไปตามแปลงนาได้ด้วยครับเพราะน้ำเราเพราะน้ำเรามีแรงดันนะครับ
ไปตามแปลงนาได้ด้วย อื
สามารถไปได้ถึงสี่ห้าร้อย
ม
เมตรนะครับต่อหนึ่งท่อ
ครับก็ถือว่าเป็นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับในส่วนของกรมชลประทาน นะครับที่ได้ดำเนินการโครงการต่างๆเหล่านี้ และก็พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะร้องขอหรือนะครับเข้าไปรับการปรึกษาได้ใช่ไหมครับ
ได้ตลอดเวลาเลยครับ
ได้ตลอดเวลาเนาะแล้วก็จะมีการขยายต่อเพิ่มอีกใช่ไหมครับท่าน
ครับผมครับ ใช่ครับ ปีหกหกเราก็จะทำอีกอีกหนึ่งสถานีนะครับ
อืม ครับ โอ้อีกหนึ่งสถานี
แล้วก็ปัจจุบันนี้ปีหกห้าผมก็ทำอยู่อีกหนึ่งสถานีสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านนาทรายสูบจากแม่น้ำโขงเหมือนกัน
อื มครับผม
ตอนนี้ ผลงานนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ครับผม
คาดว่าเดือนกรกฎาคมนี้สามารถที่จะสูบน้ำได้
ครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมอยากจะเรียนท่านนายช่างช่วยฝากนะครับอะไรกับพี่น้องเกษตรกรสักนิดนึงครับ
ครับโครงการนะครับโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับ
ครับ
กว่าเราจะ ก่อสร้างขึ้นมาได้กว่าเราจะได้งบประมาณสร้างเสร็จแล้วผมสมบัติทั้งหมดนี้เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับผมเป็นคนก่อสร้างจริงอยู่คนที่ได้รับประโยชน์คือพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
กลุ่มเกษตรกร
ครับ
นะครับขอฝากว่าให้ช่วยกันดูแลบำรุงรักษานะครับ
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นสมบัติของพี่น้อง
ครับ
นะครับ ส่วนทางกรมชลประทานนะครับถ้ามีปัญหาอุปสรรคยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็จะลงมาแนะนำชี้แนะ
ครับ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆของทันโลกเกษตรก้าวหน้านะครับน้ำคือชีวิตนะครับที่จะต่อยอดชีวิตของผู้คนอีกมากมายทันโลกเกษตรก้าวหน้านะครับก็ขอให้ติดตามของเราไปอย่างต่อเนื่องทุกๆวันศุกร์นะครับห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม